เอวัมเมสุตังเอกังสัมยังภะคะวะพาราณสิยัง ิหารติอิสิปันเนีมิคาทายตาตราโคภาควาปัญจวัคยปิกุอามันเตสิทเวเมปิคเวอันตาปาบัชเตนนาเสวิตาภายโยจายังกามสุขามสุขา ลิกานุโยคุหิโนคัมโมปูตุชนิโกะอนาริโยอนาตสันฮิโตโยจายังอรตกิลามะคานุโยคุทวคุอนาริโยอนาตสันฮิโตเอเตเตปิกเวอุปูอัน อนุป at ัคะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมปุทาจากุกรณียานกรรีอุปัสสมัยะอภิญญาญาสัมโพธายานิพานายสังวัตติกตธรรมจะสาปิคเวมัชฌิมาป ติปาฏทานะคเตนะภิสัมพุทธาจักุการณียากรณีอุปสมัยยาภิญญาสัมพุทธายนิธานายสังวาตติอายมีวาอริโยอาทังกิโกมาโคสยทิทางสัมมาทิฏ สิสัมมาสังกัปปวสัมมาวาจะสัมมากรมมตัวสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสสพิคะเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จากุกรณียานกกรณีอุปสสมัยะอภินญะยัมปวทายนิพานายังวาตติกิทังขุปปนาิกขเวทุขังอริยศาสังชาติปิทุขาชราปิทุขามรณงปิทุขังโสกปริเท วัทัวขัตัวมนาสุปายาสับปิทุกขาอติเยหิสัมปโยชน์โคทัวโคปิเยหิวิปโยชโคทัวโคยำปีฉังนลปฏิตามปิทุกขังสังกิเตนปัญจุปาทานธาณคันธาทุกขาอิทังโคปนปิ กเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจยัญยังตันหาปวนโนภวิกานันทิรากสหกตาตาตรตาตราพินันทินีใสยทิตังกามตันหาปวตันหาวิปวตันหาอีทางโคปนภิกเวทุกนิโรธ tuha Ariyasaja yoata sahyewata haya sese swira kaniro tuha ko patinisako multi anala yo itan ko สติโกมรรควะสัยยะทิฏังสัมมาทิทฐิสัมมาสังกัปปวะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะวสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ อทางทูกขังอริยศาสตร์จันติเมพีคะเวผูเพอนนุสุตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลกอุทปาทิตังโขปนิทางทุกขังอริยศาส จังปริญญาญติเมปีคเวปูเพอนันตสุเตสุธามเมสุจักุมอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกะอุทปาทิตังขคปนิทังทุกทังอริยศาสจังปริญญา ตันติเมปิขเวปุเปอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทะปาทิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมปิขเวปุเปอนัณ สุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิานุโกรอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจงปหาตาพันติเมปีกเวโอเปอนันุสตสุธรรม เมสุจากุงอุทะปาทิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกะอุทะปาทิตังโขปนิทางทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมปีเขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทะ อตาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกนิโรธุะอริยสัจจันติเมภีกเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิ ชาอุทปาธิอาโลกัวอุทปาธิตังโคปนิตังทุวกนิโรธัวอริยสัจสัจจิกาตาพันติเมพิกเวปุเอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักภูงอุทปาธิญาณงอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปา ที่อาโลโกอุทปาทิตตังโคปนิตตังทัวกันโรธัวอริยสัจจังสาจิกตันติเมผีกเวปุเตอนัโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปา ที่อีทางทัวกันิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมพีคขเวบุเพอนันทสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิญาณุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโัอุทปาทิตังโคปานิทางทัวกัน นิโรธาคามินนปติปทาอริยสัจภาเวตาพันติเมพิคะเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุณอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโขปนิทังทัวกัน นิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจภาวิตันติเมพิกเวโปเะอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงุุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีวันจะเมพิกะเว อิเมสุจตุสุอริยสัจสุเอวันติปริวัตังทวาสสาการังยัถาพูตังยานตาสนังนสุวิสุทธังอะโหสิเนวตาวาหังปิเขเวสเทวเกโลเกสมมาเกสัพรามเกสัสมาณพรามณิยาปชา ยสสตทวามนุสัยยาอนุตรังสัมาสัมพูทิงอภิสัมพทโทปจัญญาสิงยตัวจะโคมีภกเวอิเมสุจะตัวสุอริยสาจเจสุเอวันติปริวัตตังทวัตสาการังยถาปูตังญานธาสนังสุวิสุต ทางอโหสิอะทาหังปิขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรามเกสสัมณพรามณิยาปชายาสเทวมโนสัยอนุตตรังสัมมาสัมปวทิงอภิสัมปวทวปาจัญญาสิงญานันจะันนเมธาสนังอุตตป ที่อากุปปเมวิมุติอายามันติมาชาตินาติธานิปุนาพวติอิตามวะจะปัทวาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุปัทวาตวภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนาวัยาการณาสิงผาญยมาเนอายาสมะโต โกนทานญาสวิรชางวีตมะลันธรรมะจักคุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสาพันตังมิรธวธรรมันติปวติเตจะปะขวตาธรรมจักเกปุมมาเทวาสะธรรมนุสเวสุนเตามภะขวตาปารานสี yang isi patenya mikatha ye anutarang thamajang pawati tang apatiwatiyang samanena wa pramena wa tevena wa marena wa pramunawa

สัทังสุตตวายามาเทวะสัทมาโนสาวีสุญญามนังเทวานังสัทังสุตตวัตุสิตาเทวะสัทมาโนสาวีสุมตุสิตานังเทวานังสัทังสุตตวานิมม เทวสัตมนุสเวสุนิมมานารตินังเทวานังสัทังสุตตวะปารนิมมิตวะสวัตตีเทวสัตมนุสเวสุนปารนิมมิตวะสวัตตินังเทวานัง ตาทังสุตตะวะพรหมกายิกาเทวาสัตถมโนสาเวเสง เทตัมปะคะวตาภารานสิยังอิสิปตะเนมิคาทายะอนุตรังธรรมจากังปวัติตังอปาติวติยังสัมเนนะวะพระมเนนะวะเทเวนะวะมาเรนะวะพระมุนาวะเกณฑิวาโล काश อิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมหเตนะยาวะพระมโลกาสัตวะปภูคาทิอาันจะทัสสะหาสีโลกาธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอาปะมาโนจะโอฬาโรโอปาโซโล ปาตุระโหสิอติกรรมเมวะเทวานังเทวานุปาวังอัตถโคปะ สีัญญาสิวตตะโพกนทานโยัญญาสิวตตะโพกนทันโยติอิติหิตังหายะสัมมตัวกนทันยะสัญญากนทันโยตเววะนา